ประวัติความเป็นมา เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก จังหวัดหนองบัวลำภูได้แยกออกมาจากจังหวัดอุดรธานี โดยการถ่ายโอนข้าราชการหน่วยงานทุกสังกัดเข้ามาอยู่ภายใต้จังหวัดหนองบัวลำภูสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดหนองบัวลำภูรวมกับโรงพยาบาลและสำนักงานสาธารณสุข อำเภอทุกแห่ง ได้ดำเนินการขอโอนย้ายสมาชิกที่มีความประสงค์ออกจากสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีจำกัด เพื่อจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูจำกัด โดยมีสมาชิกเมื่อเริ่มดำเนินการจำนวน สามร้อยสี่สิบสาม ราย มีทุนดำเนินการ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าหนึ่ง บาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิกประเภทสามัญจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย มีสมาชิกประเภทสมทบจำนวน เก้าร้อยห้าสิบหก ราย รวมทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย ที่อยู่ปัจจุบัน เลขที่ สองสี่เก้า หมู่ เก้า ถนนรอบเมือง ตรงข้ามหมู่บ้านละดาวัน ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู ปัจจุบันบริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ สามสิบเอ็ด คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ หนึ่ง นายสรายุทธสมศรีประธานกรรมการ สอง นางนิตยาพันงาม รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง สาม นางสุรพีพรหมแสง รองประธานกรรมการคนที่สอง สี่ นางณัฐยาพนมชัยจิรกุล กรรมการเหรัญญิก ห้า นายณัฐกรจันทรเสนากรรมการเลขานุการ คณะกรรมการฝ่ายเงินกู้นำโดย หนึ่ง นายสังวานหมอกโคกสูง ประธานกรรมการฝ่ายเงินกู้ สอง นางรุ่งนภาถาบุญเรือง กรรมการฝ่ายเงินกู้ สาม นายสยุมพรพรหมจารีต กรรมการฝ่ายเงินกู้ สี่ นายบุญเลิศกองสุวรรณ กรรมการฝ่ายเงินกู้ ห้า นางสุวัชราเท้าพา กรรมการเลขานุการฝ่ายเงินกู้ คณะกรรมการฝ่ายศึกษาและประชาสัมพันธ์นำโดย หนึ่ง นางสาวกิ่งเพชรชินศิรประภา ประธานกรรมการฝ่ายศึกษาและประชาสัมพันธ์ สอง นายณรงค์ฤทธิ์จนาวา กรรมการฝ่ายศึกษาและประชาสัมพันธ์ สาม นายอุดมวงศ์เศรษฐทัศน์ กรรมการฝ่ายศึกษาและประชาสัมพันธ์ สี่ นางพยาวพรหมดี กรรมการฝ่ายศึกษาและประชาสัมพันธ์ ห้า นายประพันธ์ชัยศรี กรรมการเลขานุการฝ่ายศึกษาและประชาสัมพันธ์ ฝ่ายจัดการนำโดย หนึ่ง นางสาวรัตนาสร้อยกุดเรือผู้จัดการ สอง นางสาวจิรภาบุตรดารองผู้จัดการ สาม นางสาวปณิตาหจักนารายณ์เจ้าหน้าที่บัญชี สี่ นางสาววิสมัยสุริยขันธ์เจ้าหน้าที่การเงิน ห้า นางสาวนฤนาถอนุสาตนชนเจ้าหน้าที่สินเชื่อ หก นางสาวเบญจวรรณสวัสดิ์เจ้าหน้าที่รับฝากถอน เจ็ด นางสาวทิติมาพรหมบุญเจ้าหน้าที่ธุรการ แปด นางสาวศิวพันธ์สมบูรณ์ใจเจ้าหน้าที่สวัสดิการ เก้า นางสาวนริศราคติยวงศาเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงาน สิบ นางทวินเกตไร แม่บ้าน วิสัยทัศน์ เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ชั้นนำบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกให้มั่นคงและเอื้ออาทรต่อสังคม พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาระบบบริหารจัดการและระบบบริการอย่างมีคุณภาพ สอง ส่งเสริมการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก สาม ส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะของคณะกรรมการดำเนินการฝ่ายจัดการและสมาชิก สี่ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิก ห้า สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ ข้อมูลด้านการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูจำกัด เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุน เก้าร้อยเก้าสิบแปดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ด บาทเศษ รายได้ หนึ่งร้อยสิบแปดล้านสามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาทเศษ ค่าใช้จ่าย สามสิบสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสาม บาทเศษ สินทรัพย์รวม สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทเศษ หนี้สิน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ดล้านสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาทเศษ ผลการดำเนินงานเปรียบเทียบ สอง ปีบัญชี ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายได้ เก้าสิบเก้าล้านสองแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเศษ ค่าใช้จ่าย ยี่สิบห้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเศษ กำไร เจ็ดสิบสามล้านเก้าแสนแปดพัน บาทเศษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายได้ หนึ่งร้อยสิบแปดล้านสามหมื่นห้าพัน บาทเศษ ค่าใช้จ่าย สามสิบสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเศษ กำไร แปดสิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่น บาทเศษ ผลตอบแทนจากการลงทุนของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูจำกัด ประเภทสินทรัพย์ที่นำไปลงทุน หนึ่ง นำเงินไปฝากสหกรณ์อื่นสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง เงินให้สมาชิกกู้ยืม สัดส่วน หกสิบเจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ สาม เงินลงทุนระยะยาวซื้อหุ้นชุมนุม สัดส่วน สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ สี่ ตราสารหนี้ ประกอบด้วย สี่จุดหนึ่ง หุ้นกู้สัดส่วน ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ สี่จุดสอง พันธบัตรสัดส่วน หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ตราสารทุนหุ้นสามัญประกอบด้วย ห้าจุดหนึ่ง หุ้นสามัญปตท สัดส่วน หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดสอง หุ้นสามัญ เค ที บี สัดส่วน ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การดำเนินงานสหกรณ์ประกอบด้วย ด้านเงินกู้รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ประเภทเงินกู้สามัญดอกเบี้ยร้อยละ หกจุดสองห้า สอง ประเภทเงินกู้ฉุกเฉินดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า สาม ประเภทเงินกู้พิเศษดอกเบี้ยร้อยละ หกจุดศูนย์ศูนย์ สิทธิการให้กู้ของสมาชิก แบ่งออกเป็นสี่ประเภท หนึ่ง สิทธิการกู้ข้าราชการลูกจ้างประจำวงเงินกู้ไม่เกินเจ็ดล้านบาท บุคคลค้ำประกันไม่เกินหกล้านบาท สอง ข้าราชการบำนาญวงเงินกู้ไม่เกินห้าล้านบาท บุคคลค้ำประกันไม่เกินสามล้านห้าแสนบาท สาม สิทธิการกู้พนักงานราชการเจ้าหน้าที่สหกรณ์วงเงินกู้ไม่เกินสี่ล้านบาท บุคคลค้ำประกันไม่เกินสามล้านบาท สี่ สิทธิการกู้พนักงานกระทรวงวงเงินกู้ไม่เกินหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท บุคคลค้ำประกันไม่เกินสี่แสนบาท สรุปเงินกู้คงเหลือทั้งหมด เงินกู้สามัญจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเศษ เงินกู้ฉุกเฉินจำนวน เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่น บาทเศษ เงินกู้พิเศษจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเศษ รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ล้านบาทเศษ ด้านเงินรับฝากรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดห้าศูนย์ สอง เงินฝากออมทรัพย์พิเศษดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดศูนย์ศูนย์ สาม เงินฝากออมทรัพย์ประกันเสี่ยงดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดศูนย์ศูนย์ สี่ เงินฝากประจำ สาม เดือนดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า ประจำ หก เดือนดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดแปดห้า ประจำ สิบสอง เดือนดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดศูนย์ศูนย์ ห้า เงินฝากเกษียณเปี่ยมสุขดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดศูนย์ศูนย์ หก เงินรับฝากโครงการออมไวออมดีเพื่อชีวิตสุขใจอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดสองห้า ปัจจุบันมีเงินฝากจากสมาชิกทั้งหมด ประเภทสมาชิกสามัญ เงินฝากประจำจำนวน สิบสามล้านสามแสนสามพัน บาทเศษ เงินฝากออมทรัพย์จำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด ล้านบาทเศษ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษจำนวน สามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทเศษ รวมทั้งหมด ห้าร้อยหก ล้านบาทเศษ ประเภทสมาชิกสมทบ เงินฝากประจำจำนวน เก้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเศษ เงินฝากออมทรัพย์จำนวน ยี่สิบแปดล้านสี่แสนสองพัน บาทเศษ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทเศษ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทเศษ ด้านสวัสดิการรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง สวัสดิการวันเกิด สอง สวัสดิการเกษียณ สาม สวัสดิการทุนการศึกษา สี่ สวัสดิการด้านสงเคราะห์ศพ ห้า สวัสดิการประกันกลุ่ม หก สวัสดิการประสบภัยทางธรรมชาติ เจ็ด สวัสดิการกองทุนเปี่ยมสุข สวัสดิการทางเลือกของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูปัจจุบันเป็นศูนย์ประสานงาน สี่ สมาคมและ แปด กองทุน รวมเป็นเงินประมาณ สิบ ล้านบาท ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการปิดบัญชีได้รวดเร็วและโปร่งใสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ผ่านเกณฑ์การประเมินสหกรณ์สีขาวด้วยธรรมาภิบาลระดับจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกเป็นสหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูจำกัดได้รับอนุมัติ จากที่ประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมติอนุมัติให้จัดซื้อที่ดินจำนวนสี่ไร่สามงานเป็นเงิน สิบสี่ ล้านบาท จากนายธีรเทพเหลือวิภู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูจำกัดได้รับอนุมัติ จากที่ประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมติอนุมัติให้จัดสร้างอาคารสำนักงานแห่งใหม่วงเงินไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาท โดยบริษัทสะกดฟ้าจำกัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูจำกัด ได้ดำเนินการก่อสร้างและยกเสาเอกเสาโทเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งมอบอาคารสำนักงานแห่งใหม่